โอเคฟันธงให้พี่หน่อยกันแล้วกัน
ถ้าเพื่อนมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ จะเตือนหรือไม่ น้องๆลงความเห็นว่า เตือน 82.44% ไม่เตือน 17.55% แม่แล้วจะมีวิธีการเตือนแบบไหนนี่ล่ะครับ เลิฟติวเตอร์
จริงๆแล้วหมอเชื่อว่าเพื่อนกันรักกันมีความปรารถนาดีต่อกันเตือนก็ไม่เสียหายหรอกค่ะแต่วิธีการเนี่ยสำคัญต้องมีสถานการณ์ที่เหมาะๆนะคะอย่างเช่นเราอยู่ด้วยกันอาจจะไม่มีคนอื่นไม่มีคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะแล้วก็บางทีเราอาจจะแค่สะกิดแล้วก็บอกว่าเอ๊ะตัวเองเคยสังเกตไหมว่าบางทีเนี่ยเราเวลาเราอาจจะไม่ได้อาบน้ำหรือว่าเวลาที่เราออกกำลังกายมาแล้วเนี่ยเราจะมีกลิ่นตัว
อืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่บางทีเราแอบได้กลิ่นนะตัวเองลองใช้โรลออนอันนี้ดูสิอันนี้อาจจะช่วยได้นะแล้วมันทำให้บุคลิกเราดีขึ้นแล้วพอเราเล่นกีฬาได้ไม่มีกลิ่นตัวเราก็จะมั่นใจขึ้นอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะที่สำคัญเนี่ยในเรื่องของวัยรุ่นนะคะบางทีเนี่ยก็เริ่มโตนะคะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศต่างๆนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยการที่เราอาจจะสุขลักษณะด้วยนะคะอาจจะทำให้บางทีมีกลิ่นนะคะกลิ่นอับกลิ่นเหงื่อกลิ่นอะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากน้องๆเอาไว้นะคะก็ดูแลเรื่องความสะอาดนะคะแล้วก็ในเรื่องของกลิ่นตัวเดี๋ยวนี้ก็มียาระงับกลิ่นกายนะคะดีๆที่ให้น้องได้เลือกใช้แล้วมีกลิ่นหอมด้วยอะไรเงี้ยก็จะช่วยเสริมบุคลิกภาพนะคะเพราะว่าหมอเชื่อว่า
ค่ะ
อันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
อืม
นะคะการที่เรามีบุคลิกภาพดีแต่งกายสะอาดสะอ้านหน้าตาสดใสแล้วก็ไร้กลิ่นตัวเนี่ยอันนี้ก็ช่วยให้ทำให้เพื่อนๆเนี่ยอยากจะเข้าใกล้นะคะที่สำคัญเนี่ยนะคะเขามองอย่างอื่นด้วยเขามองนิสัยการวางตัว
อืมมองอะไรคะ อ๋อ
นะคะว่าเราวางตัวดีไหมบุคลิกภาพเป็นอย่างไรพูดจาน่ารักหรือเปล่านะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะแล้วก็เป็นเสน่ห์นะคะที่เราฝึกไว้ตั้งแต่วัยนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเจอหนุ่มจริงๆหรือว่าไปเจอคนที่ใช่ในอนาคตนี้ก็ดีค่ะ
อืม
ถ้ารักกันจริง ขอให้บอก
จริงใจกับเรามีอะไรพูดกันได้
ใช่ ใช่ 80%เนี่ยขอเป็นเพื่อนด้วยเลยใช่ไหมครับเพราะว่าอย่าปล่อยให้เราไปเหม็นอยู่ที่อื่นนึกออกไหม
ครับ อ๋อ
เราอยู่กับคนที่เรารู้ใจกันเนี่ยกระซิบกันบอกสักนิดนึงใช่ไหมครับดีกว่าให้เราไปขายหน้าข้างนอกใช่ไหมครับแล้วเราจะได้ปรับปรุงตัวได้
ครับ
จริงไหมนะครับแต่ว่าอย่างที่น้องคนสุดท้ายบอกแหละว่ามันขึ้นกับวิธีการพูดวิธีการสื่อสารถ้าเพื่อนผู้ชายด้วยกันเนี่ยพูดตรงๆง่ายๆเรียบๆได้
ครับ พูดเจตนาว่าเราหวังดีไม่ได้จะมาพูดให้คุณรู้สึกแย่ให้เขาเข้าใจ
ใช่
ใช่
เจตนาของเราก่อน
ถูกต้องครับและที่สำคัญอย่างที่คุณหมอแจนบอกก็คืออย่าโพธนา
ค่ะ
ครับ
กลางประชาชนนะ